อ้าว นี่ครับ
ไข่
ไข่ ไข่อีกแล้ว
นี่
มาแล้วครับ
บ่าวไซบอกพิกัดเนี่ย
อ๋อ พิกัด
อำเภอ ตำบลแม่ทาเนาะจ้ะ
ครับ อำเภอแม่ออน จังหวัดเชียงใหม่ครับ
อำเภอแม่ออน จังหวัดเชียงใหม่ ตำบลแม่ทาเด้อจ้ะ
ครับผม
อำเภอแม่ออนเนาะ
นะครับ
โอ้ย มีแต่แบบงามๆ เลย
นี่ เรียงเป็นแถวเลยครับ เรียงแถวรอบ่าวไซสาวแนทเลยวันนี้
อุ้ย เคยมาเก็บหม่องนี้ก็เลยมาเมืองเนาะจ้ะเนาะ
ครับ ไป ครับ จูมกำลังงามๆ เลยครับ
มื้อนี้มาเอาเห็ดระโงกก่อนเนาะ
ครับผม
เห็ดก่อแดงเฮาค่อยไปเก็บจ้ะมื้อใหม่
ครับ ครับ โอ้ จูมจูมครับนี่
นะ สองบ่าวจะมากับบ่มาจักเทื่อเด้อ โอ้ เห็ดออกสิวายแล้วเด้นี่
ครับ โอเคแล้วครับ เดี๋ยวลงไป
บ่าวไซก็บ่ใคร่สบายนำเด้อจ้ะ บ่ใคร่ได้มาเก็บเห็ดนำเนาะ ครับ ไอ I love you อยู่ช่วงนี้ บ่ใคร่ได้
กลางคืนไอครับเนาะ บางวันก็ใคร่ไอ
ตากฝนหลายนะจ๊ะ
ครับ
มาแท้ๆ ก็บ่ใคร่ได้เนาะ
ครับ จูมงามๆ นี่ครับ
นี่จ้ะ
จูมๆ งามๆ อยู่ครับ
ดอกบ่งามนะเนาะ
ครับ ครับ
โอ้
ปลาระโงกเหลืองละ ดอกใหญ่ครับเนาะ
จ้ะ ระโงกนี่ดอกใหญ่เนาะ
ครับ
มาแล้ว มาแล้ว
อ้าว มาแล้ว มาแล้ว
สามดอก
โอ้ย สี่ โอ้ นี่ ถ่ายดู
งามหนึ่ง
โอ้ จังเนาะครับ
พี่ต้องลงมาถ่ายข้างล่าง
ครับ
ดอกใหญ่ ดอกงามแท้
ครับ
จังสี่นะแม่ เอาแพ็คคู่กัน
ครับ เหมาะขนาด ครับ
เต็มตาหน่อยนี่ก็เอานำมื้อนี้
เหมาะครับ